สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ใบเฟิร์นค่ะ วันนี้มาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกัน ก่อนเตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เป็นไผ่บอนไซเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นไผ่ที่มีขนาดของลำต้นที่เล็กและก็ใบเล็กค่ะ ใบเล็กคล้ายๆกับใบเฟิร์นเลยนะคะ ตัวนี้ ใบสวยค่ะ ตั้งโต๊ะทำงาน ตั้งโต๊ะกินข้าวได้ค่ะ ตัวนี้ เป็นไผ่ที่ลำต้นลายนะคะ ลำเล็กแต่ว่าลายค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งสองต้นเลยนะคะ ทั้งสองกระถางเลย สวยเลยค่ะสำหรับไผ่ใบเฟิร์นนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจไผ่บอนไซนะคะ ไผ่ที่นำไปปลูกในบ้านได้นะคะ ปลูกเพื่อวางโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะทำงาน หรือจะนำไปตกแต่งบ้านตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เนื่องจากว่าเขามีขนาดของต้นที่เล็กค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ใบเฟิร์นเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ใบเฟิร์นหรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวน เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ